ธาตุปฏิกูลปัจจเวกขณปาฐะ
อันนมยังธาตุปจเวคณาปาทังมนามาเส ยะถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมัตตเมเวตัง
ยะ ถา ปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง สิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดยะทิทางจีวรังตทุปปุญจโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือจีวรและบุคคลผู้ใช้สอยจีวรนั้นธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนนิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพพานิปนะอิมานิจีวรานิอจิคุชนิยานิ ก็จีวรทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังปูติกายังปัตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วอาติวิยะจิคุชนิยานิชายันติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกันยะถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมัตเมเวตังสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดยะทิทางปิณฑปาโตตทุปปุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาตและบุคคลผู้บริโภคบิณฑบาตนั้นธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนนิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพโพปนายังปิณฑปาโตอจิคุชนิโย ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังปูติกายังปัตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วอาติวิยาชิคุชนิโยชายติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยะถาปัจจยังภวัตมานังธาตุมัตตเมเวตังสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดยะทิทางเสนาสนังตทุปปุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือเสนาสนะ และบุคคลผู้ใช้สอยเสนาสนะนั้นธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนนิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพพานิปนะอิมานิเสนาสนานิอจิคุชนียานิก็เสนาสนะทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังภูติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้วอาติวิยชิคุชนียานิชายันติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยะถาปัจจยังปวัตมานังธาตุมัตตเมเวตังสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดยะทิทางคิลานปัจจยเภสัชปริคาโรตทุปปุญจโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้และบุคคลผู้บริโภคเภสัชบริขารนั้นธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนนิชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพโพปนายังคิลานปัจจยเภสัชปริคาโลอจิคุชนิโย ก็คิลานเภสัชบริขารทั้งหมดนี้ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังภูติกายังปัตตวา ครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้วอาติวิยชิคุชนิโยชายติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน